คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู้ผู้สู้คนมื้อนี้ช่องตระกูลกอพอเพียงมาหยัง เห็นทั้งหลังผมบ่พี่น้อง เห็นทั้งหลังผมบ่ พามาเบิ่งควายงามอีกครับมื้อนี้พามาเบิ่งควายงามของคอกควายผู้ใด โตควายสิเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู้ผู้สู้คนมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายงามๆอีกคอกหนึงครับของบ้านนาดีค่ายสว่างเนาะมาเบิ่งอ่า ควายคอกนี่ว่ามีสิมีควายงามทำใดให้พี่น้องป้องปลายได้รับชมและ อ่ารับฟังมื้อนี้จะมาเปิดราคาควาย ของคอกควายคอกนี่ ของผู้ใดไปเบิ่งกันนำกันครับพี่น้องโอเคครับผม โอ้พี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับมาพี่น้อง ของควายแต่ละตัวพี่น้องแต่ละตัวบางงี้พี่น้อง ครับ ตัวใหญ่เลยครับ อ่าคุณครับหากินปลาข้าวโพดพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ปลาข้าวโพดหักพักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีทั้งเบิดมันนี่สองโคมครับสองโคมกับเถิกหนึ่งครับพี่น้องสองโคมกับเถิกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแยกคลิปแต่ละคลิปไว้ให้พี่น้องบ้องไปพี่น้องได้มีทางเลือกในการซื้อควายนะครับ ของคอกนี้เนาะ มันนี่จะพามาเบิ่งคอกควายผู้ใดมันนี่เจ้าของควายพนังอยู่ไหมครับ อ่าสวัสดีครับพ่อบอมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอันนี้ตาบอมครับตาบอมมาหน้าดีขายสว่างเนาะ มันนี่พ่อสิพามาเบิ่งควายแม่นบ่
ครับครับครับ
ควายงามเนาะควายงามของบ้านหน้าดีอีกคอกหนึ่งพี่น้องสิเปิดตัวใดมันนี่พ่อ
เปิดผู้นี่ละเปิดตัว
ครับสำหรับอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องปองไปมื้อนี้มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเป็นควายน้อยควายเถือกครับ ควายตัวนี้อายุจักปีครับตา
อ้าวได้ ได้ปีแล้ว
ได้ปีพอดีพี่น้อง
ได้ปี เดือนแล้ว
ได้ปีกับอีกหนึ่งเดือนพี่น้องอ่าปีหนึ่งเดือนครับปีหนึ่งเดือนเป็นควายเถือกเนาะ
ปีหนึ่งเดือน เอาเดือนหนึ่งเดือนอะไรเหรอเดือนมกราคม
สำหรับตัวนี้ ครับ โอ้พี่น้องตัวนี้ก็งามครับอัตลักษณ์งามเลยควายตัวนี้ครับพี่น้อง
ได้ปีนึงแล้ว ปีนึงแล้วได้ปีนึงแล้ว
เบิ่งข้อพี่น้องควายเถือกเลยครับเบิ่งข้อครับมีอ่องข้อสองอ่องสามอ่องพุ่นนะพี่น้อง
บัวผูกบัว
ผูกโบได้พี่น้องอันนี้ผูกโบได้เนี่ยขนก็งามหน้าตาก็สวยครับหน้าตาก็ดีก็รอครับขาแข้งนี่ยี่ขนาดพี่น้องควายปีเดียวนี่นี่ ปีกับหนึ่งเดือนพี่น้อง เบิ่งรูปร่างนะครับคุณนะครับ เงาดากเงาหางพี่น้องอ่าอาจจะตื่นแน่นะผมใส่เสียสีชมพูด้วยพี่น้อง มันก็เลยตื่นผมนะ อ่าเบิ่ง เบิ่งไกลๆเบิ่งงามๆเลยพี่น้องควายตัวนี้ เบิ่งหน้าตาครับอัตลักษณ์มาเต็มครับสำหรับควายตัวนี้อัตลักษณ์มาเต็ม ตัวบะคอข้อบะเข็งครับอีกตัวหนึ่งครับสำหรับควายน้อยตัวนี้เนาะ อ่า มาเบิ่งควายเถิกน้อยตัวนี้ อายุหนึ่งปีครับโตบะคอข้อบะเข็งอัตลักษณ์มาเต็มมึงขนครับเบิ่งรอบๆอีกเทียนึง อ่า ผู้ใดสนใจนะครับ เบิ่งอีกเทียนึงครับเบิ่งรอบๆหางเงาครับ หางไกลเอ่อ ขอขาลงไปเยอะครับ เบิ่งพี่น้องของงอลงไปครับ อ่า ตัวนี้คุณตาจะเปิดหลายปานไหน
สามสอง
สามสิบสองมาท่านสามสิบสองโอ้ราคาพอฟังพี่น้องสามสิบสอง กล้วยตัวบางไงครับกล้วยเทิงหน่อยตัวนี้
หนึ่งปีหนึ่งเดือน
ควายหนึ่งปีครับควายหนึ่งปีพี่น้องป้องไปผู้ใดสนใจ กะอย่าลืมนะครับโทรสอบถาม คุณตาได้เด้อผมสิลงเบอร์โทรไว้ให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน มาสอบถามเมืองมาควายตัวนี้ ราคานี้สามารถต่อรองกันได้บ่
ต่อรองได้
อ่าต่อรองได้พระทางคุณตาว่า นะครับมันนี้มาเปิดกล้วย คอกนี่นะครับกล้วยงามอีกคอกหนึ่งเนาะของพ่อบอมนะครับ ของพ่อบอม คุณตาบอมหรือคุณตาบอมนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรมาสอบถามเบิงเฮาจากได้กล้วยไปเลี้ยงงามๆครับหมู่แปดโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ อ่าผมสิลงรายละเอียดทุกอย่างไว้ให้พี่พ่อแม่พี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ช่องตระกูลกอพอเพียงกับมาเปิดราคาควาย ให้คุณตาบอม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ช่องตระกูลกอพอเพียงนะสนับสนุนเกษตรกรบ้านเฮา ให้ได้มีอยากมีกินครับ มีหยังก็ซอยกันครับ โอเคครับผมมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ